สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะยิ้มมีคอนโดสวยๆค่ะในย่านตลาดขวัญนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะกับโครงการที่มีชื่อว่าศุภาลัยวิสต้าค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะคุณผู้ชมเดินทางง่ายมากค่ะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสถานีปากเกร็ดเพียงแค่สองร้อยเมตรค่ะอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Big C Extra Major Hollywood ค่ะและยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีค่ะภายในบริเวณโครงการนะคะบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ค่ะมีระบบดูแลความปลอดภัยนะคะรปภกล้อง ซี ซี ที วี และระบบคีย์การ์ดเข้าออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยละค่ะภายในโครงการบรรยากาศดีๆแบบนี้มีพื้นที่ส่วนกลางสวนหย่อมฟิตเนสและสระว่ายน้ำคอยบริการลูกบ้านด้วยค่ะภายในห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหนคุณผู้ชมตามยิ้มไปชมกันเลยค่ะตอนนี้นะคะยิ้มมาอยู่ที่ห้องเลขที่ สามสิบห้าทับแปดสิบ ค่ะขนาดพื้นที่ภายในห้องนะคะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด ตารางเมตรค่ะอยู่ที่ชั้น สิบเอ็ด นะคะภายในห้องสวยน่าอยู่แค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะเข้ามานะคะภายในตัวห้องค่ะคุณผู้ชมคุณจะพบกับโซนของ Living Room ค่ะหรือว่าห้องโถงนั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็สามารถใช้เป็นห้องนั่งเล่นค่ะเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้ตามต้องการเลยนะคะทั้งโซฟาชั้นวางทีวีตู้โชว์วางของหรือสำหรับท่านไหนนะคะอยากจะเพิ่มเติมในเรื่องของชั้นวางรองเท้าบริเวณด้านหน้าก็สามารถทำได้ค่ะถัดเข้ามาภายในตัวห้องนะคะคุณผู้ชมสามารถทำเป็นโซนของห้องรับประทานอาหารได้ค่ะเพิ่มเติมนะคะกับโต๊ะรับประทานอาหารและเก้าอี้ค่ะได้ตั้งแต่สี่ท่านนะคะหกท่านเนี่ยได้แบบสบายๆเลยค่ะเชื่อมต่อกันนะคะไปในโซนของห้องครัวค่ะมีประตูกระจกบานสไลด์ค่ะไว้กั้นเป็นสัดส่วนเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนชื่นชอบในเรื่องของการทำอาหารก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของกลิ่นรบกวนค่ะและนอกจากนี้นะคะเขายังมีค่ะเป็นเคาน์เตอร์ built-in ค่ะพร้อมกับชั้นวางติดผนังและก็ซิงค์ล้างชามไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเรียกว่าเก็บของได้เยอะเลยทีเดียวค่ะพร้อมกับนะคะบริเวณของหน้าต่างค่ะเป็นหน้าต่างกระจกบานสไลด์เปิดระบายอากาศขณะที่ทำอาหารนะคะไม่ให้กลิ่นรบกวนภายในห้องและยังเปิดชมวิวทิวทัศน์สวยๆค่ะห้องนี้เนี่ยตรงกับพื้นที่ส่วนกลางเป็นสระว่ายน้ำชมวิวสวยแล้วยังรับลมธรรมชาติทำเลดีเลยล่ะค่ะ และสำหรับห้องน้ำนะคะ มีพื้นที่นะคะในการกั้นส่วนแห้งส่วนเปียกค่ะ เป็นประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ พร้อมกับสุขภัณฑ์เนี่ยครบครันค่ะ และสำหรับโซนของห้องนอนค่ะ มีการจัดไว้เป็นสัดส่วนนะคะ มีเตียงนะคะ และฟูกเนี่ยขนาด หก ฟุตค่ะ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้แบบสบายๆเลย เพราะห้องนี้เนี่ยกว้างมากๆค่ะ จะเพิ่มนะคะ ตู้เสื้อผ้านะ หรือจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ก็เรียกว่าครบชุดได้เลยสำหรับขนาดห้องใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เชื่อมต่อนะคะ ไปยังบริเวณระเบียงค่ะ กับประตูนะคะบานสไลด์ค่ะ บริเวณระเบียงเนี่ยกว้างพอสมควรเลยนะคะ สามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างได้ หรือว่าจะเป็นมุมนะคะ ผ่อนคลายรีแลกซ์กับงานอดิเรก ตั้งโต๊ะนะคะ ทานกาแฟแบบบรรยากาศชิลๆรับลมและวิวสวยๆแบบนี้ค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดศุภาลัยวิสต้า เริ่มต้นที่แยกวงศ์สว่าง ขับไปบนถนนกรุงเทพนนทบุรี สองจุดสี่ กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่รับชม อี พี นี้ไปแล้ว อยากจะเป็นเจ้าของแนวห้องสวยๆกับคอนโดศุภาลัยวิสต้าห้องนี้แล้วล่ะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ค่ะ ผ่านทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีนะคะ และนอกจากนี้แล้วค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายที่ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันยังไงอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ